บ้านแม่สินห่างจากตัวเมืองประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ใช้ถนนสายแพร่ลำปาง จากสี่แยกแม่แขม เลี้ยวเข้าอำเภอวังชิ้น จะถึงตัวหมู่บ้านใช้ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร บ้านแม่สินเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงหูยาว ซึ่งอพยพมาจากดอยกำปิทู และดอยอ่างขาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แต่เดิมประกอบด้วย เจ็ด ครอบครัว ต่อมาขยายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน ต่อ หกร้อยสี่สิบสี่ คน ประชาชนในหมู่บ้านนับถือศาสนาพุทธ มีประเพณีวัฒนธรรมของวิถีกะเหรี่ยงอย่างชัดเจน ซึ่งจะเห็นได้ชัดคือ การนับถือผี โดยมีผู้นำด้านจิตวิญญาณที่มีอิทธิพลทางด้านจิตใจของคนกะเหรี่ยง เรียกว่าเก๊าผี ทำหน้าที่เป็นผู้นำทางพิธีกรรมต่างๆ และหมู่บ้านมีอาชีพหลักคือเกษตรกรรม มีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การย้อมสีธรรมชาติ การทอผ้า เพื่อปรับนำมาใช้ในวิถีชีวิตปัจจุบัน
กับผมนายเพชรเปียงดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลแม่เกิงอำเภอวังจิ้งจังหวัดแพร่นะครับ บ้านแม่สินนะครับ เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงอพยพจากดอยตูนดอยลากจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีประชากรทั้งหมดนะครับหกร้อยหกสิบแปดคนนะครับครัวเรือนนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครัวเรือนนะครับเนาะ
จุดเริ่มต้นของเส้นทางการท่องเที่ยวของหมู่บ้านแม่สิน สงบ ร่มเย็น ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ใต้ร่มพระธาตุพระกับ ศูนย์รวมจิตใจของหมู่บ้าน ซึ่งคงไว้ทางศาสนา วิถีชีวิต เช่นเดียวกับการผูกข้อมือ ตามวิถีชนเผ่ากะเหรี่ยงหูยาว ความเชื่อแต่ครั้งโบราณ เป็นการเอาขวัญหรือสู่ขวัญ เชื่อว่าจะทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ แสดงถึงการต้อนรับ หรือแสดงถึงการผูกมิตรไมตรี และการเรียนรู้ถึงภูมิปัญญาการทอผ้า ตั้งแต่วิธีการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ จากส่วนต่างๆ จากต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไม้ ใบไม้ เมล็ด หรือผล และการทอผ้ากะเหรี่ยงจากกี่เอว กี่กระตุก ว่ากันไว้ว่าที่นี่คือปอดของชาวบ้าน เปรียบเหมือนที่ทำมาหากิน เป็นป่าไม้ชุมชน รักษาไว้จากรุ่นสู่รุ่น ธรรมชาติโอบล้อม ถ้ำบ่อพระฤาษี ทำจิตใจให้สงบต่อการปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิและสายน้ำเปรียบเหมือนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าบำบัดรักษาโรค อีกทั้งยังมีน้ำตกแม่สิน ชื่อคล้องจองกับหมู่บ้าน เป็นสายธาราที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวหมู่บ้าน เป็นแหล่งท่องเที่ยวจากธรรมชาติสรรสร้าง รังสรรค์วิถีชีวิตที่เรียบง่าย อาหารของชาวกะเหรี่ยงหูยาว เช่น แกงแคหน่อหวาย อาหารตามฤดูกาลเศรษฐกิจพอเพียง และขนมก๋ง ซึ่งใช้ในพิธีกรรม รวมถึงมีที่พักโฮมสเตย์สำหรับนักท่องเที่ยวจำนวนห้าหลัง รายล้อมด้วยธรรมชาติขุนเขา ป่าไม้ สายธารา ใบไม้ไหว เสียงนก เสียงน้ำไหล ชวนให้ผ่อนคลาย หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และเชิงวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรม ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เก้าเสน่ห์มรดกวัฒนธรรม แปดวิถีไทย จัดโดยจังหวัดแพร่ ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่
งามแต่ก็ใสเวียงแพร พระธาตุจ้อแฮงามเด่น ร่มเย็น